สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องทาง TANGTHAI.ALIVE สามสิบเก้า นะคะ วันนี้ยังไม่ได้ทำผม ไม่ใช่ว่าไม่ให้เกียรติทุกคนนะ แต่คลิปนี้นะคะ แตงไทยจะมาแชร์เคล็ดลับนางฟ้ากันอีกแล้วค่ะ เคยเห็นไหมคะสำหรับพี่ๆที่เขาทำงานที่สนามบินหรือว่าแอร์โฮสเตสนะคะ ที่เขาทำผมกันได้แบบสวยแล้วก็เป๊ะมากเนี่ยเขามีช่างส่วนตัวกันหรือเปล่า เพราะว่าเขาจะต้องทำทุกวันแถมยังเป๊ะอีกนะคะ แชร์จากประสบการณ์ที่แตงไทยเนี่ยก็เคยทำงานสนามบินมาก่อนนะคะ บอกเลยว่าเขาทำเองนะคะทำทุกวันโดยไม่ง้อช่างนะคะ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยแตงไทยก็จะมาแชร์เคล็ดลับ แล้วก็วิธีการทำนะคะ จากประสบการณ์ของแตงไทยที่เคยทำงานสนามบิน แล้วก็ทำทรงนี้ทุกวันเลยนะคะ ด้วยความชำนาญค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีขั้นตอนอย่างไร มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ไปชมกันเลย go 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 เอาละค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกของแตงไทยก็จะเป็นเจ้าหวีนะคะ เราจะทำผมอันดับแรกก็จะต้องแบ่งผมด้านหน้าก่อนนะคะ แตงไทยจะทำทรงนี้เป็น feel แบบปาดข้างนะคะ จะแบบว่าไม่รวบไปเลย เพราะว่าถ้ารวบไปเลยเนี่ยมันก็จะดูแบบง่ายเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแบบปาดข้างนิดนึงให้มันดูมีทักษะนะคะ เดี๋ยวเราแบ่งผมกันก่อนนะ เราจะแบ่งผมแล้วแต่นะคะว่าใครชอบด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาแล้วแต่ชอบเลย แตงไทยจะเบี่ยงทางด้านนี้ เวลาแหวกนะคะ วัดจากตรงกลางคิ้วนะคะ ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็ใช้หวีที่มีปลายหางแหลมๆเนี่ยนะคะ แบ่งผม ถ้าเราแบ่งผมไม่ตรงไม่เนียบเนี่ย มันก็จะดูว่าเราเนี่ยเป็นคนไม่เรียบร้อยไม่รอบคอบนะคะ บางทีอ่ะการสร้าง first impression อ่ะ เราก็เริ่มจาก grooming การทำผมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้นะ แล้วก็แบ่งช่อหน้านะคะ หลังแล้วก็เก็บไป แบบนี้ เราจะเก็บผมช่อหน้าไว้หนึ่งช่อนะทุกคน ใครไม่มั่นใจมือตัวเองก็หากิฟสักตัวเนาะก็ได้ อุปกรณ์ชิ้นที่สองของแตงไทยนะคะ ใช้กิฟตัวนี้แหละ เก็บผมที่เราไว้ด้านหน้า แบบนี้นะคะ เก็บไว้ก่อน แล้วก็ ส่วนผมที่เหลือ แตงไทยจะรวบไปด้านหลังให้หมดเลยค่ะ แตงไทยบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่จะทำให้ผมเรียบง่ายๆนะคะ จากประสบการณ์ที่ทำงานทุกวันเลยนะคะ ไม่ต้องสระผมเถอะ
ไม่ต้องสระผมเธอ
Oh my god.
ให้ผมมันมันๆผมจะเรียบมาก และสำหรับท่านใดนะคะที่ฉันแบบอยู่ไม่ได้อะฉันต้องสระผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องทำงานสนามบิน แล้วก็จำเป็นจะต้องทำทรงนี้ก็หาแว็กสักอันเนาะ แว็กแบบใส่มืออะถูๆอะให้แบบว่าผมมันมีความเหนียว แล้วก็มันจะได้แบบว่ารูปแล้วแบบเรียบ เก็บผมก็จะได้เรียบ ด้านหลังก็ต้องเรียบนะทุกคน ลูกผมเก็บให้หมดนะ อย่าให้มีลูกผมเลย เมื่อเราหวีผมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมามัดกัน มัดผมนะคะ ก็ยางที่ดีที่สุด ถ้าแตงไทยแบบแนะนำเลยนะคะ ให้เป็นยางรัดแกงอะทุกคน จะมัดผมได้เรียบแล้วก็แบบแน่นที่สุดแล้ว เพื่อความเป๊ะความปังนะคะ เพื่อความเนียบ เราจะใช้สเปรย์ในการล็อกผมนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปเป็นสเปรย์ค่ะ จริงๆสเปรย์ถ้าให้แตงไทยแนะนำเป็นสเปรย์ฝุ่นนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ จริงๆก็แตงไทยก็ใช้มาหลายรุ่นแล้วแหละ ครั้งนี้ก็เลยลองเปลี่ยนตัวนี้ดูบ้างนะคะ ก็ไม่แย่ ถ้าเกิดใครมียี่ห้อไหนดีๆก็แนะนำแตงไทยก็ได้นะ แบบต้องการที่แบบว่ามันไม่ไม่ทำให้ผมเปียกเกินไป แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปอ่ะ แบบประมาณว่าเซ็ตให้ผมมันอยู่ทรงดูยังดูเป็นธรรมชาติอยู่อ่ะเออ เดี๋ยวเรามาเก็บผมด้านหน้ากันนะคะ หวีผมด้านหน้าให้เรียบนะคะ นี่จะเป็น มาสคาร่านะคะ ที่หมดแล้วหรือว่าแบบว่ามันไม่ได้แบบมีเยอะมากอะถามว่าเอามาทำไม เอามาเก็บผมด้านหน้าค่ะ ให้มันเรียบอย่างนี้ ลูกผมที่แบบว่าชี้ๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันจะเรียบไปตามมาสคาร่าเลยนะ มันดีมากทุกคน ไม่ต้องซื้อเพิ่มมาสคาร่าที่หมดแล้วนี่แหละ ใช้ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันหมดแบบแห้งแล้วจริงๆ เราสามารถใช้มาสคาร่าเนี้ย จุ่มกับแว็กอะเออ แล้วก็ใช้ปาดผมก็ได้
เราจะเก็บผมหน้านะคะ ไปรวบกับด้านหลัง
ต้องหวีผมให้เรียบนะทุกคน รู้สึกว่าเออมันเริ่มเรียบแล้ว ใช้สเปรย์เนี่ยเก็บ เราก็ใช้ยางวง มัดผมอีกทีหนึ่ง เก็บผมไว้ด้านหลังเสร็จแล้วก็เก็บงานนะคะ ทำให้เรียบร้อยที่สุด เรียบแล้วนะคะทุกคนก็ใช้สเปรย์ล็อก ร้อยแล้วนะคะ ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเน็ตตะข่ายนะคะ หรือว่าเน็ตใยบัวนะคะ มีลักษณะเป็นอย่างนี้ <laughs> แบบนี้ค่ะ แล้วก็เราจะใช้เป็นกิ๊บปักแบนหนึ่งตัวแบบนี้นะคะ ร้อยไปกับตรงนี้ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ปักแบบนี้นะคะ แล้ว
ก็ ฝั่ง
ก็ฝั่งหนึ่งเข้าไปด้านใน ก็อีกฝั่งหนึ่งม้วน แบบนี้
เราจะเริ่มม้วนแล้วนะ ใช้กิฟตัวอยู่แบบนี้ นี่นะคะ
สำหรับผมช่อหลังนะคะ แตงไทยจะใช้วิธีการม้วนผมให้เป็นรูปวงกลมนะคะ หรือมีลักษณะคล้ายขดหอยนะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บตัวยูนะคะ เสียบเก็บผมให้อยู่ทรงตามที่เราม้วนไว้นะคะสำหรับทรงนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากในการทำนะคะสำหรับพนักงานที่ทำงานในสนามบินพี่ๆแอร์โฮสเตสหรือว่าแอร์กาวนะคะ แล้วก็ยังเป็นที่นิยมและเป็นทรงที่เรียบร้อยมากสำหรับคนที่คิดจะไปสัมภาษณ์สมัครงานเป็นแอร์โฮสเตสหรือพนักงานสายการบินค่ะ
โอเคทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้สำหรับทรงผมนะคะของพนักงานที่เขาทำงานที่สนามบินหรือว่าพี่ๆแอร์โฮสเตสนะคะพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเขาทำกันนะคะแตงไทยก็แชร์จากประสบการณ์โดยตรงเลยนะคะ ที่ตนเองเนี่ยก็เคยทำงานที่สนามบินแล้วก็ทำทุกวันเลยนะคะ ก็เอาเคล็ดลับดีๆนะคะ มาแชร์ให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็ลองทำตามกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านใดที่กำลังทำตามความฝันกำลังไปสัมภาษณ์งานที่สนามบินนะคะแตงไทยขอให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ลองเอาทรงผมทรงนี้นะคะ นี่ที่แตงไทยสอนเนี่ยไปทำดูทรงนี้เป็นทรงยอดนิยมนะคะแล้วก็เป็นทรงที่ทำให้คุณเนี่ยดูเรียบร้อยมี skill นะคะการสร้าง first impression นะคะก็เป็นการเปิดโอกาสให้คุณได้งานดีๆนะคะ ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแตงไทยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าแตงไทยจะพาทุกคนไปไหนไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแตงไทย .alive สามสิบเก้า ด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย